สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาต้มหน่อเนาะ ไปซื้อหน่อมาละเจ้า หน่อยาวเริ่มออกแล้วเนาะ จะเอามาต้มเจ้า ต้มแล้วจะเอาไว้กับน้ำพริกเนาะ ต้มธรรมดาแหละ ต้มใส่แกบเจ้า หื้อมันตันหวานเนาะ ไปเจ้า เฮาอันไปต้มเนาะ ตั้งหม้อเอาหน่อใส่เรียบร้อยแล้วเจ้า ทีนี้ป้าดาวก็จะเอาแกบใส่เนาะ แกบอ่อนเจ้า โอ้ ตกโละโละฮะ ป้าดาวใส่ไปละถุงแล้วเนาะ เอาเพิ่มแหมน้อยนึ่ง หน่อก็แกะเจ้า แกะผ่า ผ่าโค ผ่าครึ่งเนาะนี่เหรอ เนี่ย ผ่าเป๋นขีดเป๋นขีดอย่างนี้เจ้า แกะล้างหื้อสะอาดเนาะ เนี่ย แล้วก็ผ่าโคบ แล้วก็ผ่าครึ่งแหมกั๋นเนาะ น้ำเดือดๆ ก็เอาลงข้าวต้ม เอาแกบใส่เจ้า แกบอ่อนเนาะ กำเดียวถ้ามันสุกแล้ว เฮาก็มาล้าง ไปเปิดน้ำก๊อกเจ้า เปิดน้ำก๊อกอ่อนๆ เนาะ เอาไปล้างเจ้า เก็บออกล้างเป๋นหางเป๋นหาง ก่อนเฮาจะล้าง เฮาก็ไปหินเอาน้ำฮ้อนๆ มันออกเนาะ หินเอาน้ำฮ้อนๆ มันออก ทีนี้ก็เอาน้ำเปล่าก็ใส่หื้อมันเย็นนี่ก่ะ ทีนี้ก็ล้างเอาแกบอ่อนออกเจ้า มันล้างง่ายๆ เนาะ ล้างขัดขัดขัดออกเจ้า เอาแกบอ่อนใส่มันจะปันหวานเนาะ น้ำแห้งสองงวดนะเจ้า หวานนะ บางทีก็งวดเดียวเนาะ กำเดียวก็ซิมดูว่ามันหวานก็แค่นั้นน่ะ เอาต้มแล้วก็เอามาไว้กิ๋นกับข้าว กิ๋นกับน้ำพริกเยียะกะ พอเอาแกบอ่อนใส่เจ้า มันจะเปลี่ยนสีทันทีเลย หน่อแข็งจะใด กำเดียวเฮาต้มแล้วหน่อนี่จะอ่อนเจ้า อ่อนแล้วก็หวาน เนี่ย วิธีต้มหน่อของญี่ปุ่นเนาะ หน่อจะหืนจะใดมันก็จะหวานเจ้า แต่ต้องหมั่นล้างนะ เปิดน้ำก๊อกเจ้า เปิดน้ำไหลๆ อะ ล้างทีละกีบละกีบละกีบ ค่อยๆ ล้าง ต้องสละเสียเวลาล้าง เอาแกบอ่อนหน้อยนึ่ง เอาแกบติดๆ เนี่ยออกเนาะ มันจะเปลืองน้ำไปสักละหื้อเจ้า เปิดน้ำก๊อกอ่อนๆ นั่น เปิดผักบัว ป้าดาวเปิดหลังบ้านนะ เสียงรถเข้ามานะ กำเดียวก็หวานนะเจ้า เวลาไปซื้อหน่อเนาะ เปิ้นจะเอาแกบหื้อเจ้าเนี่ย จะเอากี่ถุงก็ได้ เปิ้นจะเก็บใส่หื้อ เก็บใส่หื้อเจ้าแกบเนี่ย แกบอ่อนเลยนะ เอาไว้คั่วใส่ป๋าร้าก็ได้เนี่ย คนตี้ชอบดองป๋าร้านั่นนะ แต่ป้าดาวนี่แหมน้อยก็เอาทิ้งหมดเจ้า นี่แหละเจ้า ต้มหน่อเนาะ ต้มหื้อมันหวานนี่ก่ะ พอเอาแกบใส่นะเจ้า น้ำเดือดนะ มันก็จะเปลี่ยนสีทันทีเลย หน่อแข็งจะใดมันก็อ่อนเจ้า อ่อนแล้วก็หวาน นี่ละหน่อมันยาวแล้วนะ บางคนบอก โอ้ มันบ่แข็งก็นั่น บ่แข็งเจ้า แต่ต้องเอาแกบเข้าใส่เนาะ เอาแกบใส่มันจะอ่อนแล้วมันจะหวานอีกอะ มาดูอันหม้อต้มหน่อเนาะ ป้าดาวเติมน้ำไปสองครั้งเจ้า สุกแล้วเนาะ สุกแล้ว สุกแล้ว ชิมดูสองครั้งนะเจ้า หมดไปเป๋นหางละ <laughs> หมดไปเป๋นหางแล้ว อีกอะ ก็เดี๋ยวกิ๋นกั๋นวันเดียวก็หมดละเจ้าเนี่ย มันจะเยอะแล้วเจ้า ครึ่งหม้อเอง เอามาล้างเนาะ ล้าง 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 เปิดน้ำใส่เจ้า ล้าง ก็เดี๋ยวป้าดาวขอล้างหน่อก่อนเนาะ มันบ่สะดวก มันบ่มีใผก๋ำโทรศัพท์หื้อเจ้า มันต้องมาล้างกับอ่างน้ำ ซิงค์น้ำเนี่ยเนาะ เนี่ย ก็เดี๋ยวป้าดาวจะล้างเอาแกบออกก่อนเนาะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ล้างง่ายง่ายเนาะ ล้างต๋อนฮ้อนๆ เจ้า กดน้ำเย็นเข้าใส่เนาะ ล้างเท ล้างเทเจ้า แล้วก็ล้าง เปิดน้ำก๊อกเบาๆ นี่เจ้า อ่อนๆ เหลืองงามขนาดเลย ต้มใส่แกบเนาะ นี่ละเจ้า หวาน มันหอมเจ้า เวลาต้มใส่แกบมันหอม ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กิ๋นเปล่าๆ ก็อร่อยเจ้า มันหอมเจ้า